รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลา คิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลา คิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอน
เปลี่ยนขยะให้เป็นทอง
เยอะเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เยอะ
ระวัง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 
ระวัง เอ้ยเกือบไปแล้ว เยอะ โอ้ ทำไมถึงได้โชคร้ายแบบนี้นั่นเนี่ย
ขอบอกส่วงนี้ดวงชะตาของท่านอยู่ในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเฮ็ดอีหยังกับบอกขึ้นแถมยังมีเคราะห์หนักหลายๆให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟเอาไว้ให้ดีย้ำระวังไฟเอาไว้ให้ดี ยืนยันฟันธง confirm เด้อค่ะเด้อ
เยอะ
มันเผาไข่ปิ้งจ้า มันเผาไข่ปิ้งร้อนๆอร่อยอร่อยจ้า ไข่ปิ้งใบละห้าบาทสองใบสิบบาทจ้า
เฮ้ยชอบเฮ้ย
ตายแล้ว
โล่งอก เฮ้ยช่วงนี้ยุงชุมจังเลยนะจุกยากันยุงสักหน่อยจะดีกว่านะ เฮ้ย ลือทำอะไรของลือเนี่ยโอ้เลอะหมกเลยเนี่ย
ในที่สุดก็ติดสักที จะได้ย่างไก่ขายกับส้มตำ
นี่เนี่ย
ตายแล้วเตาของฉัน
เกือบไป เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเฝ้าระวังเอาไว้เผื่อไฟไหม้จะได้รีบดับทัน
โยโอ้ โย ไม่ไม่นะ
แย่แล้วแย่แล้วไฟไหม้ไฟไหม้ อย่างนั้นสาดเข้าไป
ไม่นะไม่
นี่ นี่อย่าเข้าไปเลยไม่ทันแล้วเราโอ
ไม่ไม่ ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว หลวงพ่อช่วยผมด้วยเถอะครับผมไม่เหลืออะไรอีกแล้วจริงๆ
อาตมารู้เรื่องของโยมแล้วนะอาตมาเสียใจด้วยจริงๆโยมคงจะต้องยอมรับความจริงของโลกธรรมแปด
โลกธรรมแปด คืออะไรเหรอครับหลวงพี่
ความจริงของโลกธรรมแปด ก็คือ มีลาภเสื่อมลาภ
มีก้อยเสื่อมก้อย มีต้มเสื่อมต้ม
อืมเนนปัน
เอิมเห็นโยมโอเครียดอยู่นะครับเลยขอนิดนึง
อาตมาจะเล่าเรื่องไข่มุกให้โยมฟังก็แล้วกันนะไข่มุก ก็เป็นมะเร็งของหอยชนิดหนึ่งอันเกิดจากสิ่งแปลกปลอมที่เล็ดลอดเข้าไปในตัวแต่มันก็ต้องต่อสู้จนชนะและได้สิ่งมีค่ากลับมา ความล้มเหลวจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะต่อสู้และอดทนเท่านั้น
ผมจะลองสู้อีกสักตั้งครับหลวงพี่
อืมอืม โอ้โห อะไรกันล่ะเนี่ยรองเท้าอะไรนะโอหน้าตาประหลาดประหลาด
อ่ามันคือรองเท้านำทางสุดไฮเทคที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับพี่เบิร์ด
เจ๊เอ๋มันไฮเทคยังไงนะเหรอ
เอางี้นะครับพี่เบิร์ดลองใส่ดูเลยดีกว่า
ฮะ
ผมจะได้อธิบายให้ทุกคนฟังพร้อมกันเลยทีเดียว
ได้
ความพิเศษของรองเท้าคู่นี้ก็คือ มันสามารถตั้งจุดหมายปลายทางได้ เอาง่ายๆนะครับ
อือฮึ
สมมติว่าพี่เบิร์ดจะเดินไปฝั่งตรงข้ามนี้แค่พูดกับรองเท้าว่าไปฝั่งตรงข้าม
อ่าฮะ ได้ไปฝั่งตรงข้าม โอ้โหมีล้อด้วยโอ้โอ้ย
อ่า และด้วยเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่รอบๆรองเท้าเนี่ย
ย่อยมันพาไปแล้ว โอ้ว่า
จึงทำให้มันหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างอัตโนมัติ
อ๋อเหรอเย้ยสิ่งกีดขวางอัตโนมัติโอ้ยเกือบไปนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบชนเกือบชน
เฮ้ยอะไรกัน
ว้าย
สุดยอดเลย
เหรอครับเหรอครับแม่ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใจมากๆเลยนะเนี่ยเนาะจริงไหม
ใช่ นะ
เออใช่ใช่น่าสนใจเหรอครับ
น่าสนใจนะคู่ละเท่าไหร่โอ
อ๋อห้าร้อยบาทเองครับ
โอ้โหน่าสนใจงั้นจองเลยไหมจองเลย
ห้าร้อยบาทเองเหรอไม่แพงนะเนี่ย
ไม่แพงไม่แพง
ฉันขอด้วยละกันนะฉันขอ
เอาคู่หนึ่ง
มาแรงกว่า iPod อีก
ด้วยคู่
อดอกรองเท้าเดินได้แค่ฝั่งตรงข้ามมันจะเจ๋งอะไรแน่จริงก็ให้พี่เบิร์ดเดินรอบโลกเลยดิ ได้ได้รอบโลกนะมันไปแล้วมันไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วล้อติดว่าเฮ้ยไม่นะ ไม่
เฮ้ยอะไรนะ
เดี๋ยวเบิร์ดหยุดไม่ได้ช่วยเบิร์ดด้วย
อ้าวเฮ้ย
ไง ไปจริงๆอ่ะเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะพี่เบิร์ดไง
ตายแล้วเอาตรงนี้จะเอาไหม
อ้าวเอาแล้วไง
ไม่เอาแล้วนะเนี่ยเออ
ไม่เอาดีกว่าขอถอนตัว
ขอบายนะอ
เรื่องอะ ขอบาย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาด้วยหรอก
ฮะ เดี๋ยว
ไปนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิครับอ๋อเฮ้ย อ๋อ
นันนันนา
หมดแรง
นัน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 นานัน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 นาสวยแล้วสวยแล้วนัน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 นา
อืม อ๋อ อ๋อ
นันนันนาตึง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 
เฮ้ย เจ๊ไฝครับ
หืม
สนใจเครื่องทำผมรุ่นใหม่ไหมครับ
เออเออคือคือ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวโอจัดการให้อืม
หืม อุ้ย ตั้งงั้น
นี่โทษนี่นี่นี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อืม
เอ อคือ จะดีเหรอ
อ่าแต่แต่แต่ เครื่องทำผมสุดบูติกมีปุ่มเซตทรงผมอยู่ด้านข้างเพียงกดปุ่ม ผมของคุณลูกค้าก็จะออกมาเป็นทรงนั้นเลย
โอ้โห
อืม
มีส่งเกาหลีด้วยป้าขอลองใช้ประเดิมเลยก็แล้วกันนะ
อืมเอาเลยป้า
คือจะดีเหรอป้า
นี่ โอ้
ดีสิ
มั่นใจแล้วนะคะ
เออฮะมั่นใจเต็มร้อยเลย
เอาละครับเครื่องทำงานเสร็จแล้วอืมอาจารย์โอ้โอ้
ไหนๆขอป้าดูหน่อยสิ
งั้นก่อนแล้วครับ
อะไรกันเนี่ย
แวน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 
อยู่ไม่ได้ จะจะเฮ้ยนี่
ไอ้โอ้โหพี่โอ
นี่อะชอบนี่นี่นี่
จะทำอะไรกับเจ้าซิ่งอ่ะ
อ่าแต่แต่แต่
อะไรพี่ ยังไง
เจ้าซิ่งติดเทอร์โบสามร้อยแรงม้าจ้าเพียงกดปุ่มเจ้าซิ่งก็จะพุ่งปรูดพุ่งปรูดทันทีเลยเออ
เหรอจริงอ่ะไม่ได้โม้นะว้าวสุดยอดเลยงั้นขอลองเลยแล้วกันไปแล้วนะแวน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 อ้าวทำไมมันว้ายแวนแย่แล้วว้าย
อืมใช่ อ๋ออ๋อ อ๋ออาจารย์ เฮ้ยอีกอีกแล้วเหรอฮะอ๋อ
อ่า
อย่าเพิ่งท้อนะโยม
อืม
ลองประดิษฐ์ของอย่างอื่นดูสิ
อาตมาว่าลองทำของใช้ง่ายๆดีกว่าไหม
แต่ถ้าทำของใช้ธรรมดาเราก็จะไม่มีจุดขายนะครับ
ทุกเช้าเวลาอาตมาออกบิณฑบาต อาตมาจะเห็นของที่คนเอามาทิ้งเอาไว้เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ถนน หรือที่ทิ้งขยะ ตอนนี้ชุมชนของเราเนี่ยเต็มไปด้วยขยะมันก็คงจะดีนะ ถ้าหากว่าเราหาวิธีนำขยะพวกนี้กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง
การนำขยะกลับมาใช้ซ้ำนี่แหละคือจุดขายละ
อืม
หลวงพี่กำลังพูดถึงการรีไซเคิลอ๋อสุดยอดไอเดีย ขอบพระคุณมากครับเออผมขอตัวก่อนแล้วครับอ๋อ นี่ อ๋ออันนี้ด้วยแล้วก็นี่อ๋อ อยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว อ๋อนี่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  อืมฮ่า เออเออ อ๋อ แจ๋วเหมือนกันแฮะอืมอืม
เอ๊ะอะไรเนี่ย
นั่นสิคืออะไรนะ
หน้าตาแปลกๆ
นี
อะไรเนี่ย
่ แต่แต่แต่
ฮะ
อะไรเหรอ
อะไรจ๊ะ
ตู้ปลาเก๋ไก่สไลเดอร์ด้วยดีไซน์ที่แปลกใหม่ปลาว่ายน้ำไปมาท่ามกลางของกินทำให้ดูดีมีระดับและชวนเรียกน้ำย่อยไปในตัวส่วนประตูชั้นบนเป็นที่สำหรับวางของ
โอ้โหอเนกประสงค์มากน่าสนใจดีนะเนี่ย
ใจมากสุดยอดทำได้ไง
เอ๊ะตู้ปลาเนี่ยหน้าตามันดูคุ้นๆอยู่นะ
อ๋อทำจากตู้เย็นที่เสียแล้วนะป้า เป็นยังไงสวยไหมป้าฮะ
ดูนี่สิมีตั้งหลายอย่างทั้งโคมไฟจากขวดแก้ว
อืม
กระเป๋าจากเปลือกลูกอม
อือหือ
โอ้เนี่ยเข้าใจคิดดีนะ
ตู้ปลาเนี่ยขายเท่าไหร่นะโอ
อ๋อทุกอย่างสองร้อยบาทครับอืม
โอ้โหดีเลยงั้นเอาด้วยเอาด้วยเหมือนกันสองร้อยนะสองร้อยมีแค่นี้แหละ
ถูกนะ เอาด้วยแล้วกันนะฉันด้วยนะขอฉันด้วยนะอยากได้
ฮะ
เอาไปให้หมดเลย
ขอบคุณครับ
พูดเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ก็ดีนะ
ดีจังนะ
นั่นก็ดีอ่ะเอาไปสองร้อยไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาชมตลาดนัดของเคยเสียที่วัดคลองพุทธกันนะคะทุกคน
โอ้โอ้แล้วนั่นอะไรนะซาร่าทำไมมันถึงได้มีขยะมากมายขนาดนี้กัน
ผ้าป่าขยะนายโยม
ผ้าป่าขยะโอ้
โอ้โอ้
my god กล้วยทอดมันยอดมากจอด
หลวงพี่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
อาตมาเห็นขยะในชุมชนเพิ่มขึ้นทุกวันก็เลยคิดว่าน่าจะเอาขยะพวกนี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกพอโยมโอเขาทำแล้วเอาไปขายพวกชาวบ้านก็ชอบใจกันเลยพากันทำบ้างอาตมาก็เลยให้เอามาขายกันที่นี่นี่แหละ
ขอบคุณค่ะหลวงพี่
ขอบคุณมากครับหลวงพี่
อืม
Amazing ไหมค่ะคุณผู้ชม
คุณไอเดียมากๆเลยนะครับ
บ้านของพุทธมีของดีเสมอละโยมจอร์จโยมซาร่า
อืมอ๋อ
Yes เน้นมัน เอาละค่ะเราทั้งสองคนก็ขอจบรายการข่าวแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ